สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน จี เอฟ และเพื่อนๆแฟน My Hero Academy ทุกคนด้วยนะครับ ผมแกะโชว์ชักกระดอกเราใน อี พี นี้จะมาทำการแกะ Ace of Hero คนละคนละ <laughs> ไม่ใช่ Ace of Hero ไอ้ The Amazing Hero Volume เจ็ด Zero Gravity นั่นเองครับทุกคน <laughs> เหมือนคอจะแตกแล้วทุกคน โอเคครับทุกคนก็ได้เลิกอุรารากะเลยทุยได้เลิกแกะอุรารากะแล้วนะครับผมก็อุรารากะตัวนี้เป็น The Amazing Hero Volume ที่ เจ็ด นะครับผมครั้งที่แล้วของอาจารย์ไอซาวะเป็น Volume ที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ Volume ที่ หก นะครับผมของอาจารย์ไอซาวะเป็น Volume ที่ หก แล้วก็อุรารากะตัวนี้มีความพิเศษกว่าตัวอื่น เพราะว่ามันเป็นล็อต Japan ทุกคน <laughs> เห็นไหมล็อต Japan จะเป็นตาแบบนี้นะครับผมส่วนอ่าถ้าเป็นล็อตไต้หวันจะเป็นตานี้นะครับผมมันจะมีวงอาเห็นไหมนี่มันจะมีวงทับอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งข้างในก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่หรอกทุกคนมันก็คล้ายๆกันนะครับผมกล้องเบี้ยวเลยทุกคนโอเคก่อนจะไปแกะอุรารากะตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผม โอเคมาทำการแกะอุรารากะตัวนี้นะครับอุรารากะตัวนี้อ่ะดูกล่องก่อนนะครับผมก็เป็นรูปที่เหมือนจะลอยอยู่นะทุกคนเหมือนจะลอยอยู่แล้วใช้พลังว้า น่ารักจัง <laughs> นิ้วอุรารากะมันน่ารักมากตะมุตะมิ เออ volume ที่เจ็ดนะครับผมนี่ข้างหลังจะเหมือนเขียนจะไม่เหมือนกันด้วยทุกคน นี่ไม่เหมือนกันเนาะนี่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 ข้างหลังเห็นไหมนี่อันนี้จะมีตาบันดงบันไดอะไรเรียบร้อยเลยนะครับผมนี่นี่นี่แล้วก็จะเขียนไว้ข้างบนนะส่วนของผมที่เป็นอ่าล็อตไต้หวันนี่มันจะเป็นอย่างนี้นี่นี่ให้ทุกคนดูเห็นไหม นี่นี่ให้ทุกคนดูล็อต Japan กับล็อตไต้หวันนะครับผมนี่ล็อตไต้หวันจะเป็นอย่างนี้โล่งๆเลยทุกอย่างโล่งหมดเลยนะครับล็อต Japan จะมีเขียนพวกบันไดอะไรด้วยไงเห็นไหมแล้วก็แล้วก็จะเขียนข้างบนว่าฮีโร่อะไรพลังไอ้พลังฮีโร่อะไรนะครับผมนี่ข้างบนเนี่ยนี่นี่มันจะเขียนอย่างนี้นะครับผมโอเคมาแกะดูตัวกล่องอุรากะกันเลยนะครับผมโอ้ก็มีคนถามหลายคนไงเออว่าไอตัวล็อต Japan กับล็อตไออะไรนะล็อตไต้หวันเนี่ยตัวกล่องมันต่างกันไหมก็ต่างกันนะครับผมส่วนมากล็อตล็อตเอ่อส่งออกกับล็อตที่มันเป็นของ Japan เองมันกล่องเขาจะทำแยกกันเพื่อให้ดูได้ดูง่ายๆง่ายทุยได้ดูง่ายๆนะครับผมโอเคมาดึงขึ้นมาเลยฟับ อ่ะ นี่ก็จะมีหัวอุรารากะมีตัวอุรารากะมีขาอุรารากะมีฐานอุรารากะมีตัวค้ำอุรารากะนั่นเองนะครับผมโอ้โหไงลิ้นกูโคตรรัวเนี่ยไงเออแต่ก็พลาดบ่อยนะช่วงเนี้ย <laughs> มาแกะกันเลยดีกว่าโอเคครับแกะเสร็จแล้วนะครับผมก็มาดูหัวอุรารากะกันก่อนเลยนะครับผมก็เป็นหน้าที่แบบเหมือนจะจริงจังของน้องอะหน้าน้องเหมือนหมาน้อยเนี่ย <laughs> เหมือนหมาน้อยอ่ะ <laughs> น่ารักจัง ยาผมใช้พลังอยู่กับอายาอะไรอย่างงี้นะเออชอบแก้มสองข้างนะน่ารักตะมุตะมิจริงๆเลย ตรงตรงดวงตาสวยนะครับผมอ๋อ ผมก็จะมีขีดนิดหน่อยนะทุกคนแต่ว่าเป็นโอเคแหละมันไม่มันไม่ได้ผ่ากลางอย่างนี้ก็โอเคแล้วล่ะ <laughs> เออมันก็จะเป็นรอยผมธรรมดาอุ้ยไม่เล็บดำจังวะกู เออผมออกสีน้ำตาลนะครับผมอืม เดี๋ยวไปสนใจเล็บนะทุกคนนะอืมไอ้เหี้ยเล็บดำจริงว่ะ เอออะไรกันครับเนี่ย ขนาดล้างมือแล้วนะมันผมจับเหรียญเยอะไงทุกคนแล้วจับเหรียญเยอะแล้วทีนี้ผมก็ล้างมือฉีดแอลกอฮอล์อะไรเรียบร้อยแล้วนะมันก็ยังดำอยู่เพราะว่า มันยังไงเดียมันมันเรียกว่าไงดีวะมันมันเหมือนมันเข้าไปในเนื้อเลยขนาดถูขนาดอะไรแล้วนะนี่ถูสามสี่รอบนะก็ยังไมันก็ยังดำอยู่ทุกคนอืม เซ็งเหมือนกันนะอ่ะมาต่อมานะครับเป็นตัวอุรากะต่อหัวดีกว่าน่ากลัวนิดนึง ต่อหัวอุรากะนะครับผม อันนี้ก็เป็นนิ้วอุรากะนะครับผมซึ่งมันก็จะมีตะปุ่มตะป่ำเห็นไหมทุกคนตะปุ่มตะป่ำเห็นไหม อ่ามันจะมีตะปุ่มตะป่ำนะครับผมน่ารักน่ารักจังเลยเป็นตุ่ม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 นะทุกคนมาดูเล็บข้างหลัง อ่าเล็บข้างหลังไม่มีสี <laughs> นะครับผมแล้วก็เนี่ยของอุรากะมันจะเป็นตุ่ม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 ที่มือเนี่ยเออชุดฮีโร่อุรากะมันจะเป็นอย่างเงี้ยอืมเห็นไหมตุ่มตุ่มอ่ะเออมันมีตุ่มตรงนี้แล้วก็ตุ่มตรง นี้สองข้างไงเราเออ เกือบละกู <laughs> เอ้ยแต่ชุดน่ารักจริงดูตรงขอบเออดูตรงไอ้ที่ จะเรียกปลอกคอก็ <laughs> มันเรียกว่าอะไรวะตัวที่อยู่ตรงคออ่ะเออเออเลย จะเรียกปลอกคอก็ดูแปลกๆเออแต่ว่าผมชอบมากเลยนะมันสวมง่ายมากเลยทุกคนมันแบบมันสวมสวมสวมแล้วมันแบบเข้าง่ายมากของอุรากะนะครับผมอืม นะชุดมันจะดูตะปุ่มตะปุ่มตะปุ่มทั้งตัวเลยนะทุกคนอ๋อ เข็มโค้งเข็มขัดนะชอบ อืมแล้วก็ดูตรงที่ขามันจะดูตะปุ่มแล้วน่ารักอ่ะ ชุดมันน่ารักไปหมดเลยทุกคน เออผมชอบอ่ะชุดมันตะมุตะมิไปหมดเลยอ่ะ น่ารักเหมือนเหมือนไอ้นี่เหมือนก้ามปูเหมือนกันนะทุกคนดูดิ เออหิวปูเลยว่ะ แม่ง หิวปูเลยทุกคนดูดิมันเหมือนก้ามปูปะดูดิ น่ารักจัดนะครับผมเหมือนก้ามปูที่สุกแล้วอ่ะหิวแล้วอ่ะทุกคน <laughs> โอเคมามาต่ออุรากะให้มันให้มันเข้าเต็มเต็ม อืม โอเคอ่า น่ารักจัดนะครับผม <laughs> วาจิโดนออยู่โอเคครับผมมา เรามาทำการให้อุรา ให้คะแนนอุรากะตัวนี้กันนะครับผมทุกคน ลิ้นกูยังพันอยู่เหมือนเดิม <laughs> โอเคเรามาทำการให้คะแนนอุรากะตัวนี้กันนะครับผมอุรากะตัวนี้ผมให้อยู่ในระดับที่เป๊ะไปเลยทุกคนมันไม่มีข้อติเลยว่ะเขาลงสีดีมากเลยอะลงสีแบบไม่เลอะเทอะให้ความสำคัญอุรากะมากมากกว่าอาจารย์ <laughs> มากกว่าอาจารย์ไอซาวะกูรู้สึกนะเออเพราะอาจารย์ไอซาวะมันดำตัวเลยเขาคงคิดว่าเออมันเลอะเข็มขัดนิดนึงก็คงไม่เป็นไรแต่อุรารากะตัวนี้คือมันเป็นสีชมพูทั้งตัวเลยไงทุกคนมันเน้นสีชมพูอ่อนกับสีชมพูเข้มแล้วก็จะเป็นอ่าสีสีดำนะครับผมซึ่งทรงผมเนี่ยอ่ามันโอเคนะมันไม่ได้เลวร้ายเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับทรงผมของของคนเรามันก็เป็นแบบนี้เพราะนั้นมันก็ยังเป็นไปในทางเดียวกันที่มันเป็นแบบรอยแบบนี้แต่ถ้ามันผ่ากลางอ่ะกูจะโกรธมากกูจะแบบโกรธเลยอ่ะกูจะหงุดหงิดทันทีเลยอ่ะเออถ้าผ่าขนาดนี้ก็ถือว่ายังโอเคนะครับผมส่วนที่ชอบที่สุดของอุรารากะนี่ก็คงต้องให้แบบตัวตะปุ่มตะป่ำของอุรารากะตรงนี้ผมชอบแล้วก็ไอ้ขากล้ามปูของน้องน่ารักมากนะครับผมผมชอบจริงเลยตัวนี้นะครับผมส่วนอุรารากะตัวนี้ผมซื้อมาเนี่ยไม่ใช่ซื้อดิผมคีบมาอุรารากะตัวนี้ผมคีบมาเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นล็อตญี่ปุ่น <laughs> ทุกคนผมคีบมาราคาสองร้อยนะครับผมตู้คีบเนี่ยตู้คีบแบบเนี้ยตู้คีบแบบเนี้ยเนี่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 ยข้างหลังอ่ะเออนั่นแหละผมคีบมาในราคาสองร้อยนะครับผมซึ่งราคาจริงอุรารากะตัวนี้น่าจะประมาณอ่าตอนนั้นน่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยประมาณโดยประมาณนะอุรารากะคงไม่แพงกว่านี้นะครับผมก็ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ถ้าใครอยากถามราคาจริงนะแต่ว่าถ้าราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยไม่ได้ซื้อดิผมคีบมาเป็นราคาสองร้อยนะครับผมซึ่งไปคีบมาจากที่ไหนจำไม่ได้วะทุกคนเออจำได้ว่าคีบมาราคาสองร้อยแต่จำไม่ได้ว่าคีบจากที่ไหนมาเพราะฉะนั้นที่ซื้อไม่แน่นอนครับผม <laughs> เป็นครั้งแรกที่เออที่ซื้อกับราคาไม่แน่นอนอะไรเลยเออนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับผม ไปจริงละบายบีอันนี้ ดำจริงว่ะทุกคนแต่ว่าตรงนี้ชมพูเลยนะทำไมโอ้พอปกติมันจะมองไม่เห็นความชมพูของไอเนื้อข้างในไว้ทุกคนเพราะว่าเล็บผมจะขาวและทีเนี้ยพอเล็บดำอ่ะความชมพูมันพุ่งออกมาหมดเลยทุกคน <laughs> เล็บชมพูจ้ะเออนะครับผมไปยีแล้วสวัสดีครับทุกคน